สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปน้ำตกห้วยแก้วกันค่ะ นัดฟ้าไว้ตอนเก้าโมง ตอนนี้ก็คือกำลังมึนๆเพิ่งตื่นคืออยากจะบอกว่าสภาพหน้าเราตอนนี้แย่มาก คือเป็นสิวเยอะมาก ต่อให้ดูแลดีแค่ไหน แต่ถ้าเรายังใส่แมสอะมันก็ยังเป็นต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละทุกคน นั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอฟ้ากัน
เราวางแผนว่าจะไปน้ำตกห้วยแก้วมาสักพักแล้วค่ะ เราก็เลยติดไว้เพื่อเตือนความจำ
เดี๋ยวปิ้นกำลังจะไปหาฟ้าตรงสวนปาล์มแล้วเราก็จะเดินจากสวนปาล์มนะคะ ในมอไปตรงน้ำตกห้วยแก้วกันค่ะ
เรากับฟ้าอยู่หอใกล้ๆกัน เราก็เลยชวนฟ้ามาเที่ยว
มาแล้ว
เพื่อได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ปกติแล้วเราจะเจอกันค่อนข้างบ่อยในห้องเรียน แต่ตอนนี้
เดี๋ยวฟ้าก็จะกลับไปย้อนดูใน YouTube มาอีกรอบ
เราเจอกันที่น้ำตกค่ะ ระหว่างทางเรากับฟ้าพูดคุยกันไปตลอด เพราะเราอยู่แต่ในห้องเล็กๆ เพื่อทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่างทีสิสก่อนจบ วันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้หนีความกังวลนั้นแล้วเดินออกมาเจอกันค่ะ ที่น้ำตกห้วยแก้วคนไม่เยอะมากค่ะ เขาจำกัดคนเข้าแค่วันละเจ็ดสิบคน แล้วก็ต้องเซ็นข้างหน้าด้วยว่าเราจะมากี่โมงกลับกี่โมง จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะคอยมองดูนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าไปค่ะ เรากับฟ้าก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับน้องแมวเหมียวตัวนี้
น้องเดินลงมาแล้ว
พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นแมววัด ซึ่งวัดไหนอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เรารู้แค่ว่าน้องเขาขี้อ้อนเอามากๆเลยแหละ
ดู
ทุกคนรู้ไหมน้ำตกห้วยแก้วมีตำนานเรื่องความรัก ความรักวังบัวบาน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าบัวบาน เธอได้ตกหลุมรักกับชายหนุ่มในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สุดท้ายชายหนุ่มจะต้องกลับไปยังกรุงเทพ เขาก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาเธอ แต่เขามีภรรยาอยู่แล้ว ทำให้เธอรู้สึกช้ำใจ เศร้าใจ เสียใจ สุดท้ายเธอก็ได้กระโดดลงหน้าผา ลงวังน้ำวน ทำให้กลายเป็นตำนานที่น้ำตกห้วยแก้วไปเลยล่ะทุกคน ที่เราชอบมาน้ำตกนี้ เพราะเรารู้สึกว่าน้ำตกเนี้ยเป็นน้ำตกที่ใกล้มอมากๆ แล้วทุกครั้งที่เราเข้าไปเราจะรู้สึกได้ถึงความเย็น ความสบาย แล้วก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ เรากับฟ้าก็มีเรื่องคุยกันเยอะมากๆเลยค่ะ ในทุกครั้งที่เรามาเราจะเห็นนักท่องเที่ยวมานั่งคุยกัน นั่งพักผ่อน ฟังเสียงน้ำตกไหล ถ้าเกิดใครหาที่สงบ เราก็แนะนำที่นี่เลยนะ
เรามารีวิวโฟโต้กันดีกว่า
ปีหนึ่งของเรานี่แบบไอ้นี่ถือว่าไม่ดี ความทรงจำที่จะไม่ลืมเลือนตลอดไปก็คือกระดาษอัด
กระดาษอาร์ตภาพฟิล์ม มันเป็นความทรงจำที่ทำให้เราอะถ่ายรูปเป็นจนถึงทุกวันนี้เลยนะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์กันเคี่ยวเข็นกันสุดๆอะ
ปีที่สนุกที่สุดไหม
ใช่ปีหนึ่งปีนั้นเป็นปีที่สนุกสุดๆความทรงจำหมันแดง น้ำตกหมันแดงทุกคนเคยไปหรือยัง คือตอนนั้นน่ะเราอะต้องต้องปีนน้ำตกเพื่อไปถ่ายภาพต้องเดินป่าแล้วทุกคนคิดสภาพกล้องก็หนักค่ะตั้งกล้อง ถ้าเกิดใครถ่ายเสียก็คืออาจจะสอบไม่ผ่านเลยแล้วกล้องฟิล์มอะเราไม่สามารถเห็นได้ว่าแบบรูปมันจะออกมาเป็นยังไงเราต้องไปรอลุ้น อย่างเราอะแบบไปยืนอยู่กลางน้ำตก เรายืนกับฟุก แล้วก็คือเหมือนอยู่ดีๆอะฟุกก็แบบเฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรนั่นอะไรไอเราก็อะไรวะอะไรวะปรากฏทากมันกระโดดมาเกาะแก้มเว้ยทากตัวใหญ่มาก เหมือนแบบมันดูดคนอื่นมาเยอะแล้ว แล้วก็มันก็มาแบบเกาะเราอีกแต่เกาะตรงหน้าเลยนะ คือเราก็ตกใจที่ฟุกพูดแล้วก็เลยปัดไปอย่างนี้เลย แต่จริงๆทำอย่างนั้นมันผิดนะ เพราะว่าเลือดอาจจะกระฉูดได้ถ้าเกิดมันเกาะไปแล้ว
ยังเออ
เออ แต่เราอะโชคดีที่ว่ามันมันเพิ่งบินมาเกาะเราอะเราแบบกังวลน่ะกับการถ่ายภาพมากกว่าการที่จะเก็บเป็นความทรงจำเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่เราเรียนมาเราเรารู้สึกว่ากล้องอะมันไม่สำคัญเท่าคนถ่าย ถ้าคนถ่ายเขาแบบมีมุมมองที่ดี มีสายตาที่ดีแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่เลยอันนี้คือสุดๆ
จริงๆนะแล้วคือเราเห็นช่างภาพ landscape หลายๆคนเขาก็ไม่ได้มีกล้องระดับ top ๆอะที่เราสู่อะเป็นอะไรที่เรารู้สึกประทับใจนะ เพราะว่ากับเพื่อนบางคนอะเราก็ได้คุยกับเขามากขึ้น
ไปข้างบนไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่เราไปก็คือแบบสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
เออมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะทำให้คนที่แบบเราไม่สนิทกัน เราไม่เคยคุยกันกลับมาแบบคุยกัน
ถ้าเรียนมาจนถึงปีสี่เนี่ยนะคะวิสัยทัศน์ในการมองความสวยงามของภาพของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วมันก็อยู่ที่คนมองแล้วแหละคือตอนนี้ไม่ใช่ที่ความงามแล้วแต่เป็นที่คุณค่าของงาน
ก่อน เหมือนตัวบุคคลนั่นแหละ เราอย่าแบบตัดสินเขาภายนอกว่า คนนั้นดูเป็นคนดูน่าจะแบบเป็นคนนิสัยไม่ดีทั้งๆที่เรายังไม่เคยคุยเรามองแค่ภายนอกเขาใช้เซนส์เราตัดสินอะ
เวลาไปเจอบางรูปก็แบบเอ้าก็ไม่เข้าใจว่าภาพนี้มันสวยตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องไปทำความรู้จักกับรูปภาพนั้นว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงถ่ายแบบนี้ออกมาเขา present อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้เราคิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือกระบวนการคิดนะ
อืม
หลังจากที่ได้เรียน photo มา
เรารู้สึกว่าโฟโต้ทำให้เราเปลี่ยนความคิดอะทำให้เรารู้สึกว่าอย่ามองเขาแต่ภายนอกสิลองลองเข้าไปคุยกับเขาก่อน ลองทำความรู้จักกับเขาก่อน อันนี้คือข้อดีของโฟโต้
หลังจากที่เราลงมาจากน้ำตกห้วยแก้วแล้ว เราได้บังเอิญเจอกับคาเฟ่หนึ่งที่อยู่หน้าหัวมุมเล็กๆ คาเฟ่นี้ชื่อว่าคนจร คงหมายถึงคนจรแบบเราหรือเปล่า พอเราได้เข้าไปบรรยากาศในร้านเงียบสงบมากๆ รวมถึงเจ้าของร้านที่ใจดีมากๆ เรานั่งพักคุยกับฟ้าอยู่พักใหญ่เลย อืม ในบทสนทนาของเราสองคน เราคุยถึงอนาคต หลังจากเรียนจบแล้ว การหาตัวตนของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกว่าการได้เติบโตไปสู่โลกกว้าง มันไม่ง่ายเลย เราเองก็มีหลายอย่างที่อยากทำ แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราอยากทำที่สุด คือการได้ออกไปเที่ยว ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อน ได้เล่าย้อนถึงวัยเด็ก กับการได้นั่งมองท้องฟ้ากับเพื่อนที่ชื่อฟ้า ขอบคุณทุกคนนะ ที่มาเที่ยวกับเราอีกหนึ่งวัน